เปิดดวงลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนเมษายนนี้ เป็นเดือนที่โชคลาภหลั่งไหลมามากมาย การงานก็ก้าวหน้ารุ่งโรจน์คู่ก็สายเปย์ไม่อั้น สวัสดีครับทุกท่าน ได้เวลาของชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วครับ มาฟังกันนะครับว่าดาวจรในเดือนเมษายนนี้ จะส่งผลดีกับเราอย่างไรบ้างครับ เพราะที่อาจารย์พูดไปนั้นเป็นเรื่องจริงครับ เดี๋ยวมาฟังเหตุผลทางโหราศาสตร์รองรับได้เลยนะครับ และที่สำคัญคือดาวพฤหัสบดีจะย้ายที่ 30 เมษายนนี้ครับ ย้ายมาทับลัคนาราศีพฤษภนะครับ เราจะดีหนึ่งประเภทหนึ่งเฮงปังร่ำรวยเลยก็ว่าได้ และอาจารย์ก็จะทำคลิปเจาะลึกถึงพื้นดวงถึงวันเกิดด้วยนะครับ เพราะนั้นให้ทุกท่านมารอฟังได้เลยเป็นคลิปถัดไปนะครับ ตรงนี้ และที่สำคัญก็คือกดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเวลาทำคลิปดาวพฤหัสย้ายจะได้รับฟังก่อนรู้ก่อน ลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับ มีปัญหาบอกทางแก้ก็จะได้รอดก่อนครับ แล้วก็อาจารย์ก็จะได้ครบทั้ง 4 เรื่องนี้นะครับ โดยเฉพาะเลขนำโชคครับ ให้ถูกมาหลายงวดติดๆกันแล้วนะครับ ร่ำรวยกันไปหลายคนแล้วนะ เพราะฉะนั้นฟังถึงท้ายคลิปเลยนะครับ มีบอกครบเลยครับ มาเริ่มที่การเงินและโชคลาภกันก่อนนะครับ เห็นได้ชัดครับว่าดาวการเงินคือดาวพุธเห็นไหมครับ ก็ไปรออยู่ในเรือนลาภะรอเราแล้วนะครับ แล้วที่เด่นก็คือดาวศุกร์ครับ ดาวประจำตัวเรานี่แหละ ได้ตำแหน่งมหาอุดแปลว่ายิ่งใหญ่แปลว่ามากมาย อยู่ในเรือนโชคลาภครับ เห็นไหมแสดงว่าตัวเองเป็นบ่อกเกิดแห่งเงิน แห่งโชคลาภตั้งแต่วันที่ 2 เมษายน ต้นเดือนเลย เฮเลย ปังเลย ดีเลยนะครับ ดาวพุธ ดาวการเงินอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ดาวตัวเราในเรือนลาภะเห็นไหมก็แปลว่าจะมีลู่ทางช่องทางให้ได้เงิน ได้จากตัวเรา ได้จากการงานดาวราหู ได้จากการพูดจาเจรจาติดต่อสื่อสารนะครับ ได้จากดาวอังคารคู่สายเปย์ไม่อั้น ได้จากความขยันเห็นไหมหรือใครทำเกี่ยวกับอาหารความงาม การขายการตลาดออนไลน์ ช่างเทคนิคอะไรต่างๆ ดูดีหมด บอกเลยดาวศุกร์นี่เดินไวมากนะครับ วันที่ 27 เมษายนไม่ทันถึง 1 เดือนเลย ย้ายฉึบเลยนะครับ เข้าเรือนวินาศครับ เป็นปากเกษตรเห็นไหมจะเบาลง เพราะฉะนั้นถ้าใครมาฟังก่อน รู้ก่อนรีบทำก่อนเลย จังหวะนี้ดวงดาวกำลังดีนะครับ หรือเดือนมีนานี่ดาวเราก็ได้ เขาเรียกปัสสาวะอุดมเกณฑ์ เสร็จแล้วย้ายมา 2 เมษาก็ได้ลาภะอีก โอ้โห แปลว่า ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ถึงแม้ว่าดาวการเงินแล้วครับ ช่วงที่ฟังอยู่เนี่ยเดินถอยหลังพักองศาใช่ไหมครับ พักก็ลูกค้าเก่าๆ ลูกหนี้เก่าๆ งานเก่าๆไง ไปทำไปคุยสินค้าเก่าๆเนี่ยปัดฝุ่นมาขายใหม่ เดี๋ยวก็ขายได้นะครับ เสร็จแล้วหลังวันที่ 16 เมษายนอีกครับ ดาวการเงินเราเดินหน้าเต็มกำลัง เราก็ลุยเลยอันนี้เป็นของใหม่เลยนะครับลูกค้ารายใหม่เคสใหม่ๆก็ไปคุยนะครับแต่ก็ฝากหน่อยเพราะว่าดาวพุธยังเจอพระราหูอยู่เป็นเดือนสุดท้ายแล้วครับ ระวังการหลอกการตุกติกการโกงอะไรเงี้ยนะอย่าไปปล่อยอะไร อย่าไปให้ใครยืมเงิน นะครับ2อย่าไปค้ำประกันใคร3อะไรที่มันต้อง ให้ไปก่อนแล้วได้เงินทีหลังอย่าไปทำหรืออย่าไปลงทุนอะไรซีซัวอย่าไปลงทุนร่วมกับคนอื่นต้องลงทุนจากตัวเราเองทำจากตัวเราสิก็ดาวตัวเองโดดเด่นแบบสุดๆนะครับดาวตัวเองไปอยู่ในเรือนลาภะเป็นมหาอุดแปลว่าได้มากได้เยอะ2การเงินเราเนี่ยไปสัมพันธ์กับน้ำเพราะดาวการเงินเราดาวพุธก็ไปดาวธาตุน้ำดาวศุกร์ก็ธาตุน้ำเห็นไหมครับไปอยู่ในราศีมีนก็ธาตุน้ำเรียกอสีตีธาตุเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรเกี่ยวกับน้ำเนี่ยจะรุ่งจะขึ้นมากเพราะฉะนั้นก็รู้ไว้เลยว่าการเงินเราจะโดดเด่น แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเดี๋ยวจะมีบางคนก็มาทักอีกมาคอมเมนต์อีกไม่เห็นจะได้เลยนี่เข้าไปถึงกลางเดือนเมษาแล้วอันนี้ก็ต้องไปดูนะครับว่าดาวศุกร์กับดาวพุธเดิมของท่านน่ะตอนเกิดเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีหรือเปล่า นะครับเช่นบางคนเป็นปะเป็นนิดเป็นกาลีมันก็ไม่ได้สิครับแต่ถามว่าแล้วจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าเราจะได้มากได้น้อยเนี่ยนี่เลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65ครับอาจารย์เกตยินดีบริการ service ดูดวงเจาะลึกถึงพื้นดวงของท่านนะครับไม่ต้องไปหาหมอดูที่ไหนเลยฟังช่องอาจารย์เกตเทวาก็นึกถึงอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับยินดีบริการตรงนี้จะได้รู้ๆกันไปเลยแต่ภาพรวมมาดูดีนะมีเกณฑ์ได้มากหรือยิ่งขยันก็ยิ่งได้เงินเยอะนะครับโอกาสดีๆมาแล้วต้องรีบคว้าไว้นะครับอย่าช้าทีและแต่งกายแต่งตัวให้สดใสนะครับเสื้อผ้าใหม่ๆเสื้อผ้าดีๆเพราะดาวศุกร์เราเป็นดาวที่ถูกโฉลกกับ อารมณ์ดี เสื้อผ้าดีๆอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะก็ทำให้เรา ดึงดูดเม็ดเงินเม็ดทองอะไรเนี่ยเข้ามาหรือให้คิดไว้เลยว่าฉันคือเทพแห่งความมั่งคั่งฉันคือเศรษฐีฉันจะเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิก็ดาวมาอย่างเงี้ยมันได้นะครับคิดอย่างนี้เลยแล้วเดี๋ยวมันจะดึงดูดพลังดีๆเข้ามาหาเราได้อีกนะครับเห็นไหมเพราะนั้นดีเลยนะรีบลุยเลยนะการเงินนี่ได้มาจากหลากหลายช่องทางก็ได้เห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวการเงินเราไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ดาวเกตดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวราหูโอ้โหคึกคักครับบอกเลยช่วงนี้ถ้าขยันไม่อดตายแน่นอนนะครับมีเกณฑ์จะได้เงินเข้ามามากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านนะครับ ต่อมาในเรื่องของโชคลาภครับ โชคลาภก็เห็นได้ชัดว่าคือดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีครับหลัง13เมษายนมีดาวอาทิตย์มาร่วมวงด้วยในเรือนวินาศ ถึงจะเป็นวินาศก็เหอะแต่ผมมองว่ามีโชคมีลาภได้นะครับตรงนี้ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ แปลว่าเลขบ้านเลขรถเนี่ยมีเกณฑ์จะออกแต่วินาศคืออะไรต้องไปซื้อไกลๆหน่อยต้องซื้อผ่านออนไลน์2ซื้อแล้วต้องกลับด้วยเช่น5115อะไรอย่างนี้นะครับ งั้นโชคลาภก็เลยเจอคู่มิตรมีมุมที่โดดเด่น2ดาวตัวเองอีกไปลอยอยู่ในเรือนโชคลาภตั้งแต่ต้นเดือนเลย2เมษายนก็แปลว่าเลขที่เกี่ยวกับตัวเราเลขอายุเลขวันเกิดเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เลขที่ชอบเลขบัตรประชาชนเนี่ยก็ออกได้อีกยิ่งถ้าพื้นดวงเดิมเรามีเกณฑ์เรื่องโชคลาภเนี่ย ก็จะ รู้เลยว่าถูกแน่ๆเลยนะแล้วมีเกณฑ์ได้ก้อนใหญ่และโชคลาภก็แนะนำ เมื่อดาวโชคลาภเป็นเรือนธาตุน้ำแล้วมีพุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำก็แปลว่าซื้อในที่ที่ใกล้น้ำริมน้ำ อะไรอย่างเงี้ยใกล้แม่น้ำใกล้บ่อน้ำ ใกล้อ่างน้ำใกล้คลองอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะมีเปอร์เซ็นต์การถูกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนี่เราเอาดวงมาบริหารชีวิตนะครับ เพราะนั้นสรุปเลยนะ เงินและโชคลาภคุณจะคึกคักมากจะร่ำรวยมากครับ ถึงได้บอกว่าหลั่งไหลเข้ามาอย่างถาโถมเลยก็ว่าได้นะและยิ่ง30เมษายนเนี่ย ดาวพฤหัสบดีโชคลาภทับตัวเห็นไหมยิ่งปลายเดือนยิ่งเข้าพฤษภายิ่งมากันถล่มทลายครับแม่ยินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้ นะเงินโชคลาภเดือนนี้ดีก็แปลว่าให้ขยันลงมือทำมาฟังกันเยอะๆลงมือทำเยอะๆจะรวยมากนะครับ การงานกันบ้างครับ ดาวการงานเราคือดาวราหูครับเห็นไหมพอมีดาวศุกร์มาร่วมวงตั้งแต่2เมษายนก็แปลว่างานนั้นไซส์ เกิดขึ้นจากตัวเรา create งานปิ๊งไอเดียออกหรือตกงานมีเกณฑ์ได้งานนะครับหรือจะต้องไปทำงานอะไรให้มากยิ่งขึ้นจะมีงานเข้ามาเยอะขึ้นแล้วงานก็เป็นลาภนะครับและที่สำคัญก็คือศุกร์กับราหูเนี่ยเป็นคู่ลุ่มหลงลุ่มหลงในทางบวกคืออะไรรู้ไหมครับ ก็รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยต้องให้เขามามีส่วนในงานเราเช่น ถ้างานเป็นของก็ต้องให้เขาได้ทดสอบได้ทดลองได้สาธิต ถ้าเป็นกลิ่นก็ต้องให้เขาได้กลิ่นได้ดมได้ยินเสียงต้องออนไลน์ต้องพูดบ่อยๆต้องโทรไปหาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเพราะนั้นใครทำงานอะไรเนี่ย ให้มาดูกับผมก็ได้นะครับผมจะได้บอกว่าอ๋อการที่จะคู่ลุ่มหลงทำยังไงเขาลุ่มหลงในงานลุ่มหลงในงานก็จะขายของได้งานก็เจริญก้าวหน้าหรือใครทำงานบัญชีตัวเลขเนี่ยก็ต้องเอาตัวเลขไป present ให้เขาเห็นเยอะๆเยอะๆเยอะๆเขาก็จะซื้องานแล้วเขาก็จะหรือเจ้านายก็จะปลื้มเราผลงานก็จะดีเนี่ยมันเป็นตัวอย่างอธิบายได้ไม่หมดหรอกครับถ้าอยากให้อธิบายจริงๆจังต้องมาเจาะลึกดูดวงกันเป็นรายบุคคลนะครับ แต่ให้รู้แหละว่าอาจจะมีงานดีเข้ามามีงานมากนะครับถึงแม้ว่างานจะต้องมีแก้ปัญหาบ้างดูแลเรื่องเอกสารสัญญาบ้างเพราะราหูไปเจอดาวพุธแต่ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวดาวพุธก็จะย้ายออกก็จะยิ่งดีเข้าไปอีกในเดือนพฤษภาคมนะครับตรงนี้และมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือวันที่23เมษายนครับ ดาวอังคารย้ายครับ มาเจอพระราหูด้วยเจอดาวศุกร์เจอดาวพุธแต่เน้นที่ดาวราหูก่อนอังคารราหูเป็นคู่ธาตุลมครับ อยู่ในเรือนลาภะครับสัมพันธ์กับดาวการงานนั่นหมายความว่า งานเราจะมีเกณฑ์เดินทางมากยิ่งขึ้นเมื่อหลังสงกรานต์ไปแล้ว23เมษายนไปแล้วไปได้หมดเลยนะครับ เดินทางพบปะเจรจาติดต่อ present นะครับยิ่งขยันยิ่งรวย นะไปได้หมดเลยนะครับดาวอังคารนี่ไปสัมพันธ์กับ คู่ครองคนรักจะมีส่วนมาช่วยงานทางตรงทางอ้อม2หุ้นส่วนเลย partner เลยเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ต้องมาคุยกันก็ได้อีกก็ดีดีอยู่ในเรือนลาภะ เห็นไหมลูกค้าเข้าเยอะขึ้นอังคารมาจากเรือนวินาศงานแดนไกลงานออนไลน์งานแก้ปัญหาโอ้โหเรียกว่าการงานก็ต้องคึกคักเพราะว่าดาวการงานสัมพันธ์กับดาวอีกหลายดวงเลยนะครับก็ลุยได้เลยเห็นไหมเงินดีงานดีโชคลาภดีครับโอ้โดดเด่น ความรักกันบ้าง ความรักเนี่ยก่อนวันที่23เมษายนโอ้โหดาวคนรักเจอดาวเสาร์ คู่ศัตรูครับเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ แพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรผ่านก็คือยังใช่คู่เราก็จะไปต่อได้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ก็มีสิทธิ์ที่จะจบไปก่อนนะครับหรือถ้าให้ดีก็ประคับประคองอดทน ให้ผ่านถึงวันที่23เมษายนนะครับมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้น เลยบอกว่าแฟนทุ่มไม่อั้นแฟนสายเปย์ เพราะดาวคนรักไปอยู่ในเรือนลาภะ ถ้ามีคู่ก็คู่ก็เปย์มากขึ้นถ้าคนโสดก็แปลว่า คู่เลี้ยงเราดูแล อิ่มจังตังอยู่ครบกินฟรีเที่ยวฟรีกลับฟรีหมดเลยได้หมดอีกคู่เป็นลาภะก็คือคนโสดมีเกณฑ์จะเจอคู่แหละอะ เนื้อหอมเสน่ห์แรงฮอตแล้วดูดาวศุกร์เราดิ ดาวแห่งความสวยงามดาวแห่งเสน่ห์ก็ไปอยู่ในเรือนลาภะเช่นเดียวกันนะครับศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเห็นไหมถ้ายิ่งปากหวานในเรื่องความรักก็รับแต่สิ่งดีๆครับ แต่ก็ฝากไว้นิดเดียวเท่านั้นแหละเพราะว่าอังคารไปเจอพระราหูไง คู่เราไปเจอพระราหูคืออะไร อังคารราหูคูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาก็ต้องระมัดระวังคนมีเจ้าของหรือดวงเราครับดาวศุกร์ไปเจอดาวพุธพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักเมาเสพโสมจนสมสารโอ้โหเรียกว่า ช่วงนี้ มีคนอยากได้เราอยากกินเราอยากแอมเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ดูให้ดีแล้วกันนะครับถ้าไปมีอะไรกับแฟนก็ได้เลยไม่มีปัญหาดีไม่ดีแฟนให้อะไรดีๆกลับมาด้วยแต่ถ้าไม่ใช่แฟนเป็นคนใหม่ๆก็รับผิดชอบตัวเองให้ได้นะครับถ้ายังเรียนอยู่ยังไม่พร้อม จะมีใครระวังอย่าไปที่อย่าไปออกเดทอย่าไปใกล้น้ำเดี๋ยวจะเสียตัวนะครับแต่ถ้าโตแล้วรับผิดชอบตัวเองได้พร้อมแล้วเช็คแล้วโสดไม่ได้มีใคร ได้เลยช่วงนี้เราจะเรียกว่าหวือหวาความรักดูโรแมนติกมีความสุข เหมือน14อีกครั้งอะไรแบบนี้ได้หมดเลยครับแหมดีจริงๆนะชาวพฤษภนี่ดวงดีครับยินดีด้วย สุขภาพกันบ้าง สุขภาพเนี่ยก็จะโอ้โหเรียกว่าดีแต่ต้นเดือนเลยก็ว่าได้เพราะว่าศุกร์กับเสาร์อยู่กันแค่วันที่2หลังวันที่2ดาวศุกร์ เป็นมหาอุดยิ่งใหญ่ในเรือนลาภะหายป่วยหายเจ็บหายจน แต่ดาวเดินไวครับ27 เมษาครับเป็นปะอยู่ในเรือนวินาศก็ระวังโรคเก่ากำเริบเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างหลัง27 เมษายนนะครับแต่ช่วงหลักใหญ่ใจความเนี่ยเกือบเดือนเนี่ยโอ้โหสุขภาพร่างกายแข็งแรงกระปี้กระเป๋าคึกคักนะครับมีความสุขโอ้โหเรื่องสุขภาพนี่เรียกว่า ดีมากนะครับตรงนี้แล้วเดี๋ยวมารอฟังนะว่าดาวพฤหัสย้ายจะดีเฮงอย่างไรตามพื้นดวงของท่านนะครับกดติดตามไว้ได้เลยนะครับตรงนี้ และท้ายคลิปครับมาแล้วครับเลขครับ62148ครับเป็นเลขมงคลเสริมโชคเสริมลาภนะหรือเป็นเอาไปเสี่ยงโชคได้เลยเพราะให้ถูกกันมาหลายงวดแล้วนะครับในเดือนเมษายนนี้นะก็ขอให้ชาวพฤษภรวยแล้วรวยอีกรวยไม่บรรยะบรรยังรวยตามต้องการเลยนะครับตรงนี้ แล้วใครฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็อยากจะบอกนะครับว่าที่อาจารย์ทายคือดวงดาวตัวเลขในวงกลมสีแดงเป็นดาวจรครับ นะไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งใช้เป็นไกด์ไลน์แนวทางได้แต่ถ้าอยากให้แม่นๆละเอียดละเอียดเนี่ยอาจารย์จะต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินเป็นดาวเกิดของเราบวกกับดาวจรของเราเห็นไหมเดิม10จร10เรือนภพอีก12เรือนภพแล้วก็ข้างขวาครับ วันอีก8วันเนี่ยมาคูณกันเนี่ยคือมีความเป็นไปได้ 9,600 แบบแต่อาจารย์ดูเพียงแค่ค่าครู799บาทในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นมันคุ้มมากๆ 9,600 แต่ดูให้เพียง799บาท add ไลน์ @เกตเทวามาได้เลยนะครับดูให้ครบทุกเรื่องมีปัญหาบอกทางแก้ให้ได้อีกและแถมมีเลขมงคลสีมงคลไว้เสริมไว้ทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นเหนื่อยน้อยลงครับดีขนาดนี้เลยนะครับคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะ add ไลน์จองคิวมาเลยครับได้ดูภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาครับ และก่อนจากกันไปครับ อาจารย์ เป็นสะพานบุญนะครับให้ทุกท่านมาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวาได้นะครับเป็นบุญใหญ่ร่วมบุญท้าวเวสสุวรรณเลยนะ จะได้เสริมทรัพย์เสริมโชคเสริมลาภหายป่วยหายจนครับรายละเอียดเป็นเช่นไรฟังตามนี้ได้เลยครับและช่วงนี้อาจารย์เกรทเทวาครับเปิดรับเจ้าภาพครับฝากดวงแผ่นทองพร้อมเครื่องพิธีบวงสรวงบูชาท้าวเวสสุวรรณแบบ VIP ครับเพราะเนื่องจากช่วงนี้ก็เห็นกันอยู่ครับดาวพุธปะทะราหูไม่พอนะครับยังมีดาวอังคารปะทะดาวเสาร์อีกด้วยนะครับจึงขอทำพิธีขอบารมีท่านท้าวเวสสุวรรณให้ประทานพรให้แคล้วคลาดปลอดภัยประทานทรัพย์สมบัติบันดาลโชคการงานก้าวหน้าหมดหนี้หมดสินขจัดปัดเป่าอุปสรรคพยันอันตรายนะครับการค้าขายปังยอดขายสนั่นแก้ปีชง มีวาสนาได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยมีอำนาจสมหวังในความรักแถมยังป้องกันคุณไสยคุณคนป้องกันภูตผีปีศาจที่จะมาทำร้ายเราได้ด้วยนะครับการเรียนการสอบก็ได้ผลดีเงินทองไหลมาเทมาครับเพราะท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นปางประธานทรัพย์เห็นมือไหมครับเนี่ยมีคำว่ารวยครับเราจะได้รวยกันไงครับตรงนี้ และถ้าอยากจะทำไม่ยากเลยครับแอดไลน์ครับ @เกตเทวา65ครับแล้วก็ทักว่าฝากดวงท้าวเวสครับ แล้วหลังจากนั้นสามารถที่จะบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับอาจารย์ก็จะได้ทำแผ่นทองดวงให้ด้วยนะครับแล้วก็โอนบูชาดวงแผ่นทองมาได้เลยนะครับท้าวเวสสุวรรณ499 บาทเพียงเท่านั้นครับ ถึงเวลาอาจารย์จะทำชุดบวงสรวงให้เลยนะครับมีภาพส่งให้ดูอย่างแน่นอนจุดประทัดดังเฮงรวยครับวันนี้ถึง31มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับใครร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวาก็ขอขอบคุณและขออนุโมทนาบุญนี้ด้วยนะครับและขอให้ทุกท่านรับทรัพย์เฮงเฮงรวยๆครับและพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ